เสียงว่ารอยช่างกลับเข้าวังเมืองเพชรบุรี สาวเมืองปฐมเจดีย์ได้ฟังยังซึ้งใจสั่น
งานนี้มีแฟนๆแม่ผ่องแฟนๆสารพันลั่นทุ่งมาด้วยนะฮะเพราะได้ฟังเสียงเพลงขึ้นต้นแบบนี้แฟนๆปรบมือกันเกรียวกราวเลยนะครับเพราะว่าเป็นเพลงดังขึ้นหิ้นจริงๆนะฮะของรอรักจากเพชรบุรีที่แต่งโดยครูไพบูลย์บุตรขันนะครับในอดีตที่แม่ผ่องศรีวรนุชเคยร้องเอาไว้คราวนี้ไม่บอกก็รู้ว่าพี่ปุ้ยดวงพรพงผาสุขตื่นเต้นแค่ไหนนะครับแต่ว่าระดับแชมป์รายการเพลงเรียลิตี้ดังแถมยังเป็นครูสอนร้องเพลงด้วยงานนี้บอกเลยว่าสู้ไม่ถอยนะฮะที่สำคัญคือศรัทธาในตัวราชินีลูกทุ่งไม่แพ้ใครด้วยครับ
สี่ในสี่ห้องหัวใจ ฉันให้คุณหมด หมด ไม่มีเหลืออยู่ คุณ ไม่รักแล้วไม่เอ็นดู พอหัวใจคุณเปิดประตู ไม่มีฉันอยู่ ในนั้นเลย
ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ถึงขนาดนี้นะฮะหรือว่าจะร้องได้นะฮะสำหรับเพลงน้อยใจรักนะครับเพราะว่าต้นฉบับคุณแม่ผ่องศรีวรนุชทำไว้ดีมากจริงๆนะฮะงานนี้ความกดดันก็เลยอยู่ที่คนนี้ครับพี่หญิงทิติการครับเรียบร้อยเลยนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวบอกขอถ่ายทอดในแบบของตัวเองซึ่งคุณผู้ชมในสตูดิโอก็ถูกใจหนักมากนะฮะหวนให้คิดถึงแม่ผ่องศรีจริงๆนะครับ ว่าแล้วไปรุ่นใหญ่กันหน่อยนะฮะรุ่นที่เรียกว่าทันเห็นการงอกงามของนักร้องหญิงตัวเล็กแต่เสียงทรงพลังอย่างแม่ผ่องก็หนีไม่พ้นพี่ใหญ่ครับอย่างคุณแม่สมศรีม่วงสอนเขียวและก็คุณพ่อชัยชนะบุญโชติด้วยครับ
เหยื่อของปลา แสนสงสารแต่ยังไม่สาย จะกลายเป็นปลาปล่อย เจ็บใจนักหน่อยปลาปล่อยให้หลง สมสาร เพราะเพลงนี้ต้นฉบับก็คือ รัตดาเสวรนันท์นะคะ แกเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันคำร้องทำนองของครูไพบูลย์บทขันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าที่ร้องเพลงนี้นะคะ
จ้ะแม่
เพราะว่าน้องอ่ะ ผ่องศรีน่ะ
ค่ะ
เขาหัดร้องเพลงนี้ตอนที่เขายังไม่มีชื่อเสียง
ค่ะ ก่อนที่ยังไม่มีบทเพลงเป็นของตัวเองคุณแม่ผ่องร้องมัสยาหลงเหยื่อ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
และเราก็ต้องใช้ระดับตัวท็อปเหมือนกันเป็นคนถ่ายทอดเพลงนี้
แต่ก็เปิดไม่รอดเหมือนกันนะ <laughs> เรารู้จักตั้งแต่ผ่องศรียังไม่ได้เป็นนักร้องค่ะ
ครับ
อันนี้
ค่ะ
เรื่องจริงวันนั้นก็มาสัมภาษณ์ให้ฟังแล้วว่า
จำได้
สมศรีพบผ่องศรี สมศรีดังแล้วแต่ผ่องศรียังไม่เป็นนักร้องเป็นเด็กชักฉาก อยู่ที่โรงละครเล่ อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท
ครับ
ค่ะ
ชัยนาทสมัยมโนรมสมัยก่อนต้องนั่งเรือไป
จ้ะ
แล้วสมศรีก็ไปร้องเพลงก็ไปเจอผ่อง
พี่สาวชื่อ
พี่สาว เรียกเขาเจ๊มาลี
ชื่อเจมาลี
อ๋อชื่อพี่มาลี
อ๋อ
เจ๊มาลีผ่องศรีสอง
อ๋อฉายา
ฉายาเหรอฮะ
ฉายาพี่สาวนี่โอ้โห
ไหน เพลงอะไรคะที่พี่บอกว่าร้องเพลงนั้นนะ
ไปประกวดเราก็ฟังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ร้องตามอะไรเสียงเด็กๆก็ร้องได้ไงเช่นกอดหมอนนอนหนาวเงี้ยกอดหมอนนอนหนาว
โอ้
พี่ลุงคะ
จ๋า
เอาบันไดไหม
เอาของบันได อุ้ยต้องปีน
พี่ลุงจ๋าแฟนๆน่ะเขารอฟังแต่เขาไม่คิดว่าจะได้ฟังจากเสียงของนักร้องชายในวันนี้
ครับ
นี่ก็ไม่คิดเหมือนกันเมื่อกี้
นะครับบทเพลงของคุณแม่เนี่ยถือว่าเป็นแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็เป็นมรดกทางเสียงเพลงที่ฝากไว้ให้ลูกหลานนะครับได้สืบทอดต่อยอดกันต่อไป
ครับ
คือที่สุดแล้วครับราชินีเพลงลูกทุ่ง
ค่ะก็น้องตองในฐานะหลานบุญธรรมของคุณย่าผ่องศรีแล้วก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์นะคะก็ตองเชื่อว่าวันนี้ทุกคนก็มาด้วยความระลึกนึกถึงของคุณย่าผ่องศรี ท่านได้ทำหน้าที่ศิลปินแห่งชาติแล้วก็ราชินีลูกทุ่งจนเสร็จสมบูรณ์ ใน หน้าสุดท้ายในชีวิตของท่านแล้วค่ะหลังจากนี้
ค่ะ
ต้องขอฝาก แฟนเพลงทุกท่านนะคะสามารถไประลึกนึกถึงคุณย่าได้ที่พิพิธภัณฑ์หอศิลป์แห่งชาติจังหวัดนครปฐมค่ะ
ค่ะ
กลางดงควันปืน พี่เฝ้ายืนสู้เหล่าร้าย ได้รับจดหมายน้องชมชายเจ้าส่งถึง อยู่กลาง
ในคอนเสิร์ตที่มีเสียงแห่งศรัทธาที่ขอเดินตามรอยแม่ผ่องทั้งการใช้ชีวิตและจิตวิญญาณของศิลปินนะครับมีทั้งแม่เรียมดาราน้อยน้ำพึ่งพรพยาวดวงใจวรนุชพี่ช้างเผือกเชือกไทยแล้วก็น้องลิลลี่นักร้องตัวจิ๋วเสียงแจ๋วนะครับรวมไปถึงคนนี้ด้วยนะฮะพี่รุ่งสุริยาซึ่งในคอนเสิร์ตนี้เรายังมีบทเพลงดังเกี่ยวกับทหารด่านหน้าครับที่ปกป้องพื้นแผ่นดินไทยบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้วยเพราะว่าเราจะชวนคุณผู้ชมร่วมบริจาคเงินผ่านมูลนิธิ ThaiPBS นะครับซึ่งพรุ่งนี้ขณะออกอากาศจะมีเลขบัญชีขึ้นให้คุณผู้ชมด้วยหรือถ้าใครอยากบริจาคข้าวของยังมาได้ที่ ThaiPBS ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับหรือสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่รายการสถานีประชาชนก่อนได้นะครับที่หมายเลข 027902111 นะครับ
คุณเห็นดีแล้วหรือคุณเจ้าข้า ที่คุณ
นำเมียน้อยมา บูชาเหนือเมียและลูก คุณทำอย่างนี้